I'm Batman.
ก็ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็
โอ้โหดูเจอตัวโอ้
อยู่กับ
M200 ยังอยู่ไหม M200
เซิร์ฟ The New Sea เหมือนเดิมนะครับ ก็
M200 ยังอยู่
<coughs> หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าวันนี้ผม
มันไม่รู้มันโง่จริงๆ อุ้ยมันโคตรแม่นเลยว่ะ
อยู่ใน map อะไรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Battle Royale นะครับ
หลังมึงเคาะกูเจ็บจังวะ
หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เพราะเซิร์ฟไทย ไม่น่าจะมีนะครับ ก็เป็น map เอาชีวิตรอดนะครับ ต้องรอให้ผู้เล่นครบ 50 คนก่อนเกมถึงจะเริ่ม ตอนนี้ก็
นี่แค่ EU นะ
57 คนแล้วนะครับ ก็สำหรับรางวัลก็เป็นเซตโคไม่ใช่เซตโคมดิ
ตายตายกูตาย
เป็นกล่องโคมนะครับเป็น
ตาย ไม่เอาแม่งละ
skin แววๆนั่นแหละ แล้วก็เงินรางวัลตอนนี้ก็ประมาณ 600,000 แต่จริงๆพอเราชนะแม่งได้เป็นล้านนะ
ใจเย็น
ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์ สำหรับความสนุกของ
ตายหนึ่งไอ้สัตว์
Battle Royale ก็ให้ผู้เล่นแบบลงไปตัวเปล่าเนี่ย ไฟฉายอันนึงแล้วก็ไปหาปืนก็
มันอยู่สามแยกอะมันไม่เจ็บ
ไล่ยิงกันนะครับ ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็ นะชนะไป
โอ้โหจุดเกิด <laughs> ใครส่งมันไปเกิดเนี่ย
ก็รออีกประมาณ1 นาทีครับเกมจะเริ่มแล้ว
เอาเพื่อนอยู่เซิร์ฟ9ด้วยเหรอ
คนเยอะมากนะฮะ
ผมยังอยู่
ไม่มั่นใจว่าผมจะรอดไปได้กี่น้ำนะครับ
โอ้โหแม่ง โอ้โหดูดิเกิด
69 คน 71ละ โอ้โห สำหรับ โซนก็จะเล่นได้แค่โซนของ
เราคงต้องตาย
EU นะครับ เพราะอเมริกากับรัสเซียไม่เล่นนะครับ
เคไนนี่มันเคไนอะเกาะมันขายเท่าไหร่นะ
จะเล่นได้ประมาณช่วง 3-4 ทุ่มนะครับ คนมันจะเยอะ โอเค
เพิ่งรู้
โอ้โห เกิดกลางดง
เก็บของไปหมดแล้ว
โหลดแมปเช้า ก่อนอื่นต้องหาปืนให้ได้เยอะที่สุดครับ โอ้ เสือกแหลกอีก โอ้
แม่งพอยหลังแม่งยิงไกลๆแม่นจริงๆ
โอ้ยถ้าสกาแดงแม่นหมดอะ
ผมตั้งบังเกอร์ไม่อยู่ ฮะ
โอ้แม่งฉะนะครับ
ทำไมเล่นบนเขาเลยนี่หว่า
พวกอาหารอย่างนี้ก็เก็บไปนะครับ มีประโยชน์
พี่คนที่จะขายสกาแดงนี่นอนตอนไหนครับเนี่ย
นู่นนะ
หลังเราอะ
เช้าเลยอะ
เดี๋ยวผมจะเอานะแป๊บหนึ่ง
เก็บอาหารใหญ่นี่เก็บไปเยอะๆครับ
อยู่แบบ คนไม่ปกติ <laughs> วันหนึ่งนอน3 ชั่วโมง
หายไปนานก็ไม่ต้องสงสัย หรืออาจจะหายไป
<laughs>
ก็กลับมา
แถวนี้ผีครับผมเดี๋ยว
อย่าน็อกหน้าคอมนะพี่
ก็ให้เราไปที่พิกัด
ตายอีกแล้วกู
safe zone โอ้โหอยู่ไกล
เก้าอี้เอนนอน
เอาเป็นว่ารีบวิ่งก่อนดีกว่าครับเมืองนี้คนเยอะเหลือเกิน
มีเกาะตายง่ายง่าย
ว่าตอนนี้ผมเริ่มชินแล้วเซิร์ฟเนี่ย
ไปดีกว่าครับ
เล่นไปเรื่อยๆมัน
ไปเรื่อยๆมันจะชิน
จะชินมากอ่ะ
กี้มันยิงอยู่ ยิงอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ อ๋อ ยาหมดสิมึงไอ้เลือดปืนหมดสิมึง ปืนหมดสิมึง ไอ้เหี้ยลืมไปเอายาไปไว้ช่อง6เอ้ยเอาอาหารไว้ช่อง 6
อืม
ตรงเกาะกลางอะไปช่วยผมหน่อย
แล้วเกาะกลางมันมีอะไรอ่ะ
มันมีคนดักเกิดนะ
ต้นในมันยิงผมจากตรงไหน
จะ ปืนผมตอนนี้ก็ลูกใกล้จะหมดแล้ว โอ้เซมี่อยู่ข้างๆ
อะไรนะครับ
วะลืม
เซมี่
มอส
มอส
เล่นอยู่
อ่ะ
รอแกแม่งลีลาชิบหาย
ก็จะวิ่งออกไปตายมันไม่มีใครยิง
วิ่งไปตายบ้าอะไรแม่งเป็นชั่วโมง
ไม่มีใครยิง
กูลืมเก็บกระป๋องมาจริงๆเลยเนี่ย โมซินไบซัน MP5 โอเคครับได้
อืม
โอ้ ปลาแหนกเยอะมากครับแต่ไม่มีฟืน ตอนนี้ผมต้องการยาวะ เฮ้ย
เอ้ยใครมาแย่งงานอดิเรกกูเนี่ย
ไอ้นี่เพื่อนเพื่อนไอ้ปิงอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
แจ๋วครับ
เอาผมอะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็
218อะ
218
ครับ
ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
ก็โอเคนะ ผมยังเยอะกว่าอีก
โอเคครับได้ปืนได้แล้วนะฮะ
แล้วเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาไปที่
แล้วปิงเท่าไหร่อะ
เป้าหมายแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่ 210
safe zone ข้างหน้านี่ผม ถือว่าเป็นจุดตายเลยนะครับถ้าพลาดนี่คือถ้ามีคนดักนี่คือ จบแน่นอนฮะ แล้วตรง นี่ไง มีโมซินดีมา
EU ใช่ไหม
โมซินจากไหนวะ
เธอ30กว่าคนเลย
อ๋อ มันเอาหินบั๊กออกนะครับ ก็ยังชั่วหน่อย เมื่อก่อนตรงนี้มันมีหินบั๊กอยู่คนมันชอบแอบมา ว่าเราขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนดีกว่า อะไรวะ ไม่ได้ นู่นฮะ ไกลๆครับ ข้างหน้าเรา คืออะไรวะ
อ๋อผมเห็นสไนแล้ว
ทำไมยิงไม่โดนวะเขาบั๊ก
อยู่ไหนครับ
อยู่
แน่
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ตรวจดูว่า เล่นกันที่ไหน
ไม่ไป
เคลียร์มันคนน้อยๆไง
ฮ่าฮ่า ลูกหมด
มันอยู่แค่3ตัวเองนะเนี่ย
ไปเล่น AirPods ก็มี
อ้าวเดี้ยง
ผมไม่ไหวอะคนเดียว
ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปดิสไปเกินหลังมัน
นึกแล้วอันนี้ต้องมา เพราะมันโดนอะไรนะเขาเรียก ถ้าเราอยู่นอกเขตมากเกินไปจะเห็นนะครับมุมซ้ายมุมขวาบน <laughs> มันจะบีบให้เราเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่มาก็ จะโดนพิษตายนั่นเอง เอาไงดีวะ ลองมาใกล้ๆดีกว่าเนาะ ไม่ต้องไอ้นี่หรอก ยาผมไม่ค่อยมีด้วย นี่ข้างล่างเราก็มีครับหนึ่งตัว ไอ้นี่มันคงประมาท มันเปลี่ยนปืนแล้วแน่เลย ว่าละ มันเปลี่ยนเป็นคนแล้วครับ เตมิเราคงสู้มันไม่ทัน ไวกว่าได้เปรียบครับ ได้ไนท์มาด้วย
M200 มีเสียงว่ามันน่าจะดินแล้วนะ
เฮ้ย แย่แล้วครับ มีคนได้ SVD แล้ว
ไม่มีครับ
ดินแล้วแหละต้องโดนเยอะๆ
ทีนี้ผมก็จะอยู่แบบโง่ๆไม่ได้แล้วฮะ อยู่แบบโง่ๆนี้ตาอินถามหาแน่นอนฮะ
ไม่มีคนเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟก็ได้
SVD เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ อ๋อ นั่นไง
เดี๋ยวผมเข้าไป
เอ้ยเดี๋ยวผมลงใหม่ผมยังไม่ได้เอาของออกเลย
โอ้ เพียบเลย สองสามตัว
ประมาณกี่ตัวครับ
มันล่างมาเหรอครับ
ประมาณ3ได้ครับ
ตายครับ
ได้ยินเสียงอ่ะ
บนพีดีมีมันจะยิงเอาดิข้างบนมีนะ
อ๋อ ตำรวจตำรวจ
มันมาเอาผมแล้วมัน
เจ็บไหมครับ อุ้ยมันก็อยากปั๊มยาแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยเอ้ย
มันน่าจะดันออกมา
เมื่อกี้มันหน้ามืดแล้วครับ ไอ้สัตว์ไอ้แม่งซิกแซก
ผมว่าในเมืองมันไม่มีใครให้ยิงมันก็ดันมาเมืองแน่นะ
ตาย อื้อหือ
แต่ผมยังไม่เห็นเลยนะ
ตอนนี้เหลือ6 คนแล้ว
เราเห็นมันเราต้องซ้อไปอ่ะ มันจะบ้าพลังครับแล้วมันก็ดันมา
เห็นอยู่ เหลือ30%เองอ่ะ
เยอะละดันมาผมเยอะละ
หายแล้วขวานี่
สู้ต่อไปทาเคชิ
เปลี่ยนเซิร์ฟก็ดีนะ
ได้ เห็นกันนะ ผมเห็นแล้วไอ้ตัวทนายจะ
ตายครับ ตอนนี้เหลือปัญหาเดียวคือ SVD ครับ ขอให้ภาวนาให้ลูกมันน้อยไง SVD อยู่ไหนวะ นี่
กำลังจะว่ายน้ำเข้าไป
โอ้โหไอ้เหี้ยปิงตายอ้อ ได้ที่5เองเหรอวะเหี้ย ปิงตายครับไอ้เหี้ยปั๊มยาแล้วแม่งไม่ขึ้นให้สัตว์เลย ปั๊มยาแล้วไม่ขึ้นให้อะตะอุ้มไอ้เหี้ยเอ้ยเหลือ4 คนเอง เสียดายว่ะ อดครับ
มันดันไปนั่น
มันดันกลับเข้าเมืองแล้วมั้งอะ
โอ้
ใช่ใช่มัน
ก็นะฮะ
กลับมา ดักอยู่ตรงนั้นเจริญนี่
พาที่ 1ไปแต่ก็ นะฮะถือว่ามาเล่นสนุกสนุกให้ดูกันแล้วกันเนาะ เสียดายครับ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ถ้าไม่ปิงนี่ นะน่าจะมันกว่านี้เมื่อกี้โอ้โหปั๊มยาดังกึกแล้วแม่งเสือกไม่ขึ้นเนาะเสียดายครับ
จะฆ่ามันแล้วเอาสไน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม